เกาะกูดทะเลตะวันออกเกาะสวยน้ำใสเที่ยวช่วงไหนดี เกาะกูดจังหวัดตราดนะคะ หรือเรียกกันว่ามัลดีฟเมืองไทย ทะเลสีเทอร์ควอยซ์ที่สวยสะกดตา เป็นอีกหนึ่งเกาะทางทิศตะวันออกของไทยนะคะ ที่มีความสวยงามบรรยากาศเงียบสงบ เหมาะกับคนที่อยากดื่มด่ำธรรมชาติท้องทะเลอย่างแท้จริง วันนี้ Bugaboo Travel นะคะ รวบรวมข้อมูลในการไปเที่ยวเกาะกูดครบจบในคลิปนี้เพื่อนๆสามารถออกเดินทางได้เลย การเดินทางมายังเกาะกูดนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกการเดินทางมาได้ สาม วิธีนะคะ วิธีแรกเนี่ยคือเครื่องบินค่ะ ใช้เวลาเดินทางเพียง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงค่ะ ส่วนอีก สอง วิธีนะคะ เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดค่ะ นั่นก็คือรถยนต์ส่วนตัว ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง จากกรุงเทพมายังตราดนะคะ และขึ้นเรือที่ท่าเรือแหลมศอกได้เลย ส่วนวิธีที่ สาม นะคะ คือรถสาธารณะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือรถตู้ บางบริษัทรถนะคะ ก็สามารถมาส่งได้ที่ท่าเรือแหลมศอกเลยค่ะ ค่ารถไปกลับประมาณ หกร้อย บาทเท่านั้นสำหรับการเดินทางไปยังเกาะกูดนะคะ จะนั่งเรือสปีดโบ๊ทค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง โดยมีหลากหลายบริษัทเรือนะคะ ที่ไปยังเกาะกูดค่ะ โดยราคาต่อเที่ยวต่อคนเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาท สำหรับที่พักนะคะ แนะนำว่าให้จองมาล่วงหน้านะคะ โดยสามารถซื้อได้ทางเว็บไซต์ต่างๆ และ Bugaboo Travel นะคะ ได้รวมที่พักเกาะกูดไว้กดเข้าไปดูได้เลย เมื่อมาถึงเกาะกูดแล้วนะคะ ที่นี่จะใช้รถสองแถวหรือมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางค่ะ โดยเรานะคะสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์เหมาทั้งวันได้ค่ะด้วยความที่เกาะกูดนะคะ เป็นเกาะที่ค่อนข้างสงบค่ะ ทำให้กิจกรรมทางทะเลอาจจะมีไม่มาก แต่ก็สามารถพายเรือคายักเล่นน้ำหรือนอนอาบแดดได้ และสามารถซื้อแพ็กเกจทัวร์ไปดำน้ำในบริเวณรอบๆได้เช่นกัน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาเกาะกูดนะคะ ก็จะเป็น feeling ที่หลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองกรุงมาพักผ่อนค่ะ รับพลังงานคลื่นทะเลและบรรยากาศสบายๆมากกว่า ช่วงเวลาที่เหมาะกับการไปเที่ยวเกาะกูดนะคะ นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการไปเที่ยวเกาะกูด น้ำทะเลสีฟ้าสวยที่สุดนะคะ และอากาศไม่ร้อนจนเกินไป ส่วนอีกช่วงนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนค่ะ นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะคะ เพราะเป็นช่วงซัมเมอร์ ช่วง low season นะคะ ก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมค่ะ เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ฟ้าปิดคลื่นสูงและน้ำขุ่น ไม่ค่อยเหมาะกับการลงเล่นน้ำทะเลสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าน้ำตกลำธารป่าไม้เนี่ยอุดมสมบูรณ์สุดๆ ถ้าพร้อมหลีกหนีความวุ่นวายจากเมืองไปรับธรรมชาติทางทะเลแล้วก็จองรถจองที่พักและออกเดินทางกันได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ